สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันพุธนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกันครับ ว่าคนเกิดวันพุธนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ทั้งในเรื่องของดวงชะตาการงาน ดวงชะตาการเงิน และดวงชะตาความรักครับก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธครับ ช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้การงานคนเกิดวันพุธนะครับ กับไพ่แปดคทานั้น จะพูดถึงโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธคนเกิดวันพุธมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน ใครสมัครงานไว้รองานอยู่จะได้งาน บางท่านมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนสายอาชีพเปลี่ยนงานนะครับ แล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยนะครับ สำหรับบางท่านนะครับ เรียกได้ว่าจะต้องทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ บางท่านจะค้นเจอกับความถนัดของตัวเอง แล้วก็พาตัวเองเรียกว่าครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธที่จะก้าวกระโดดกว่าครั้งไหนๆก็ว่าได้นะครับไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธนะครับ ว่าคนเกิดวันพุธนั้นมีโชคดีในเรื่องงานนะครับ คนเกิดวันพุธจะมีโชคดี มีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามานะครับ มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ใครที่กำลังมองหางานหรือว่าตกงานในช่วงเวลาที่ผ่านมา นี่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้งาน เพราะดวงชะตาในเรื่องของการงานของคุณนั้นเปิดกว้างนะครับ เอาละครับสำหรับไพ่สเตรงเองซึ่งเป็นบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธนะครับ ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้จะเตือนคนเกิดวันพุธครับ ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาใดๆนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้จะผ่านได้นะครับ แต่เรื่องของโอกาสหรือว่า สิ่งต่างๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาจะไขว่คว้าได้นั้นจะต้องพยายามและ นะครับดิ้นรนนะครับ จะไม่มีอะไรในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้ที่คนเกิดวันพุธนั้นจะได้มาอย่างง่ายๆนะครับ เรียกได้ว่าจะต้องเหนื่อยกันเลยทีเดียวแหละก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถึงจะต้องเหนื่อยถึงจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาแต่เชื่อว่าคนเกิดวันพุธพร้อมที่จะลุยใช่ไหมครับ เพราะว่าดวงชะตาการงานของคุณนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเอามากๆนะครับ เอาละครับ นี่คือดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงชะตาการงานดีแล้ว ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธนะครับในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธครับเรียกได้ว่าคนเกิดวันพุธนั้นมีเกณฑ์นะครับที่จะพบเจอกับโอกาสในการสร้างรายได้โอกาสใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธทำให้คนเกิดวันพุธนั้นจะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆอย่างที่ไม่เคยมาก่อนนะครับไพ่ราชินีแห่งดาบนั้นจะพูดถึงคนเกิดวันพุธให้ระวังในเรื่องของการเงินนะครับเรียกได้ว่าแม้มีรายได้เข้ามาก็จริงนะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของการเงินจะไม่พอใช้นะครับรวมถึงรายจ่ายที่มากภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับอันนี้จะต้องระวังให้ดีในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤษภาคมนี้นะครับคนเกิดวันพุธกับไพ่สี่ถ้วยซึ่งเป็นบทสรุปในดวงชะตาการเงินนะครับจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธครับว่าโอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับหรือว่าช่องทางในการพาตัวคุณเองนั้นให้หลุดพ้นจากปัญหาทางการเงินยังมีอยู่นะครับบางช่องทางบางโอกาสคุณอาจจะเคยได้มองข้ามสิ่งเหล่านั้นมาก่อนนะครับให้ลองทบทวนตัวเองหรือว่า สำรวจ สิ่งรอบๆตัวให้ดีนะครับว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นนะครับให้กลายมาเป็นโอกาสสำหรับคุณในการสร้างรายได้หรือว่าพาคุณออกจากปัญหาในเรื่องของการเงินที่คุณนั้นเผชิญอยู่ได้อย่างไรนั่นเองนะครับเอาใจช่วยคนเกิดวันพุธครับสำหรับใครที่เคยมีปัญหาทางการเงินในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธนั้นจะต้องใช้ความคิดเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นความคิดในเรื่องของโอกาสใหม่ๆการมองหาสิ่งรอบตัวหรือโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการเงินและเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นแหละให้เป็นรายได้หรือบางท่านเองอาจจะต้องนะครับมองหาความช่วยเหลือรอบๆด้านที่เคยปฏิเสธไปก่อนหน้านี้นะครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเอาใจช่วยคนเกิดวันพุธขอให้นะครับสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินไปได้ด้วยดีนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธนะครับไพ่สิบดาบจะพูดถึงช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้คนเกิดวันพุธให้ระวังมีเกณฑ์จะต้องนะครับแยกทางมีเกณฑ์ที่จะเจอกับความทุกข์ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะเจอกับความบาดหมางจากคนรักนะครับเรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้ไพ่ราชาแห่งดาบจะพูดถึงนะครับความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นปัญหาที่จะทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างคุณและคนรักนะครับเรื่องบางเรื่องที่คุณนั้นอาจจะจริงจังมากเกินไปหรือคนรักของคุณนั้นจริงจังมากเกินไปจนทำให้เกิดการสั่นคลอนในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักนั่นเองไพ่หกดาบจะพูดถึงบทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธนะครับช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมนี้อะไรที่ปล่อยวางได้อะไรที่ปล่อยผ่านได้ปล่อยไปก่อนนะครับปัญหาบางอย่างที่แก้ไม่ได้ก็ใจเย็นๆปล่อยไปก่อนนะครับแล้วเวลาจะคลี่คลายสถานการณ์ทุกอย่างเองนะครับเอาใจช่วยคนเกิดวันพุธในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดยังไม่มีเกณฑ์พบเจอใครคนที่คบหาดูใจอยู่ก็ให้ระวังอย่างที่บอกนะครับเอาล่ะครับนี่คือดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤษภาคมก่อนหน้านั้นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนบุญรักษาเทวาอวยพรวันนี้สวัสดีครับ